ไม่แฟนคลับน่ารักมากส่งเค้กมาให้ด้วยเอ็มไม่ได้เป่าเลย
เอาเหรอ
เอาไปช่วยกินหน่อย
มาถึงก็กินเลยไม่ทำอะไร <laughs> น้องชายพี่ นี่น้องชายน้องแม่งเหมือนน้องชายอะ ผมแบบเป็นนี่ไงพี่ผมแบบ ผมเกิดมาแบบชายล้วนไง ก็เลยแบบแม่งเอ้ยทำไมแม่ไม่มีน้องสาวให้หวา แล้วไม่ทันแล้วแม่อายุ60 กว่าแล้ว ไม่ไหวแล้ว ก็เลยเนี่ยพี่ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรวะ แบบ adopt น้องสาวอะ
อ๋อขอบคุณนะงั้น
adopt น้องสาวอะพี่
ขอค่าขนมด้วยถ้างั้น
อะไรนะ
ขอค่าขนม
มีนะครับผมมีของให้คุณครับ แต่ว่า ให้คุณเองนะครับไม่บอก FC นะครับ รักกันเหมือนน้องชายพี่น้องชายน้องสาวผมได้หมดแหละเพราะว่าทุกวันนี้มันแบบเท่าเทียมแล้ว เท่าเทียมแล้วทุกวันนี้ ใช่ไหมว่าบิม
ครับ
ครับนี่แหละฝากเทให้เขาหน่อยนะครับเอาเหรออ๋อเขาไม่เอาได้ไหมครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาเป็นน้ำเปล่าหรือ
เอา
น้ำเปล่าก็ได้ค่ะ
เปล่าไหมโอเค
ขอบคุณ
แล้วก็เมื่อกี้ แซลมอนใช่ไหมสั่งไปโอเคนะครับ น้องจะกินอย่างอื่นไหม เอาแหนมเอาอะไรวะ
ไม่เอาอิ่มแล้ว
เคยมานั่งไหมเมื่อกี้ที่นี่
แต่ข้างในอ่ะ
เจ้าของร้านเคยขอถ่ายรูปปะ พี่มานั่งแป๊บเดียวเขาขอถ่ายรูปเลย
หัวอ่ะ
เจ้าของร้านนะเชื่อปะ
เชื่อ
เด็กเสิร์ฟอะไรเงี้ยถ่ายรูปพี่เลย หนูมานั่งหลายรอบเคยโดนถ่ายปะ
จ้า หรอไม่ได้นั่งหลายรอบเคยนั่งรอบสองรอบ
อ๋อโอเคโอเค แล้วตอนแรกเขาเล่นดนตรีสดอะไรเงี้ยแล้วพี่ live TikTok ไง พี่ก็บอกว่าอ๋อผม live TikTok อยู่ครับเขา เลิกเลยเลิกเล่น เสียงเข้า
หมดเวลา
TikTok แต่ตอนแรกเล่นดนตรีสด
เขามีแทงคู
แล้วพี่ก็บอกว่าเสียงมันเข้าครับอะไรเงี้ยเขาก็เก็บกีตาร์เก็บเบสเก็บอะไรกลับไป ขอบคุณจ้าน้องพิมพ์ ทักทายหน่อยไหมทักทายหน่อยไหมหรือไม่ กินอยู่นะครับกินอยู่นะครับ
อ้าว บอกว่าไม่
กินอยู่นะครับ กินอยู่นะครับ น้องไม่มีอะไร เฮ้ยบิมเราทำงานเป็นไงบ้างวะวันนี้ อ้าวไม่คุยด้วยแล้ว
อุ้ย พูดจาไม่น่ารัก
โอ้ยใจไม่น่ารักด้วย
เอาวะอะไร
โอ้โห แน่แน่ เอาน้องไปฮ่องกงวันเสาร์อาทิตย์เหรอ ไปกับคุณแม่เหรอ
ใช่ค่ะ
2 วันเหรอ
จัน จับ
เสาร์อาทิตย์จันทร์เหรอ
ถ้าหนูจับได้นะ
ฮะ
ว่าพี่ไปซ่า
อะไรอ่ะ
ไม่ยุ่งกับพี่เลย
อะไรเป็นไรอ่ะ เอ้า เอ้า แล้วทำไมผมอยู่กรุงเทพผมไปไหนไม่ได้เลยไง
ไปได้
ไม่วันเสาร์ผมมีถ่ายพี่ลิง
อะไรนะ
ผมมีถ่ายกับพี่ลิงไปเปิดบ้านพี่ลิง เสนาลิง ธรรมดาพี่ผมแม่งพี่ที่ดีอะ ไอ้มงไอ้เมาอะไรก็หวงผมหมดอะ ไอ้เมาแม่อะไรเงี้ยโทรหาทุกวัน ผมแบบ ผมโตแล้วแต่ผมเกเรอะเข้าใจปะ พี่ ถ้าเป็นนักบอลก็ เอ็มบัปเป้อะ ฉุดไม่อยู่เข้าใจปะพี่ ฉุดไม่อยู่อะลุมสกัดแล้วอะไรก็ยังไม่อยู่อะไรเงี้ย พี่ช้างดาวไลฟ์สวัสดีครับ น้อง FC ถามว่าน้องจะไลฟ์ไหมคืนนี้ เขาน่าจะไลฟ์วันพรุ่งนี้ปะ วันเกิดใช่ปะ FC ก็ไปให้ของขวัญวันเกิดเขาได้นะครับ
เฮ้ยไลฟ์เอนี่เลยเดี๋ยวไลฟ์เป่าเทียนให้เขาก่อนยังไม่ได้เป่าเลย
เนี่ย FC บอกบิมไลฟ์หน่อยคืนนี้
คืนนี้ มีคองานด้วยตอนกลางคืน
แล้วแฮมเบอร์กเป็นไงบ้างอร่อยไหม
อร่อยแต่ว่าแบบไม่ได้ขนาดนั้น ไม่ถึงกับต้องไปต่อ
FC บอกน้องไลฟ์เถอะคืนนี้
ไลฟ์เถอะ ก็ต้องดึกมากอ่ะหนูมีคองานอ่ะเสร็จเที่ยงคืนครึ่ง
ก็พรุ่งนี้ทีเดียวไปเลย นะ
อืม เค้กที่ FC ให้เอามาเป่าในไลฟ์ดีป่ะหรือว่าถ่ายเป็นคลิปเอามา
ก็เป่า
เป่าในไลฟ์ดีกว่านะ
ในไลฟ์ด้วย
อืม
ก็ถ่ายคลิปไปด้วยสิสองอัน
แล้วจะถ่ายไงมีโทรศัพท์เครื่องเดียวอ่ะ
ถั่วโคตรอร่อยเลย
อืม
เอ้าเปลือกกินไม่ได้เหรอ
เปลือก หนูกินเปลือกแต่ว่าบางอันหนูก็แกะ
โอเค FC หนูทักทาย FC หน่อยเดี๋ยวผมจะไปแล้ว FC เดี๋ยวผม
ได้
คุยกับเขาก่อน
สวัสดีค่ะ
ตื่นเต้นไหมวันเกิดแล้ว
แก่อะ
25เอง พี่28 29ยังไม่รู้สึกแก่เลย ได้ครับ FC นะครับ เจอกันนะครับเดี๋ยวผมกินข้าวแป๊บนึงนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ